สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับทุกเช้าวันใหม่ให้พระคำนำชีวิตของเรา เรายังอยู่ในโครงการอ่านพระวจนะให้จบหนึ่งรอบใน1ปีครับท่านที่รักครับ ให้เราช่วยกันประคับประคองกันหนุนใจกันนะครับเพื่อเราจะไปถึงเป้าหมายที่เราจะอ่านให้จบหนึ่งรอบใน1ปีเรามาเกินครึ่งในพันธสัญญาเดิมแล้วนะครับพี่น้องที่รักเดี๋ยวเราจะไปพร้อมๆกันจนจบนะครับ วันนี้เราอ่านพระวจนะพระเจ้าในพระธรรมอิสยาห์บทที่62 63 และ 64 นะครับ แล้วก็พระวจนะพระเจ้าที่มาถึงเราวันนี้เราไปดูด้วยกันครับ ที่ 62 ครับ พระเจ้าทรงตั้งชื่อให้กับยูดาห์ใหม่ นะครับและการให้ชื่อใหม่นี้เล็งไปถึงความรอดที่จะมาถึงชนชาติอิสราเอล ท่านที่รักครับ อิสราเอลนะครับในฐานะ ที่เป็นภรรยาของพระเจ้านะฮะ เป็นภรรยาของพระเจ้าได้ยังไงพระเจ้าทรงจดทะเบียนสมรสกับเขานะครับที่ภูเขาซีนายถ้าพี่น้องจำได้คือพระองค์ทรงให้พันธสัญญากับชนชาตินี้เป็นพิเศษครับ พระองค์ทรงละทิ้งเขา เพราะว่า ชนชาตินี้เป็นภรรยาที่เจ้าชู้ครับเป็นหญิงหลายใจ นะแล้วการคบชู้ของพวกเขาเนี่ยคือไปกราบไหว้รูปเคารพไปกราบไหว้พระที่อยู่ในแผ่นดินคานาอันนะ และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ เมื่อเธอได้รับชื่อใหม่ นะครับชื่อใหม่คือเฮปซิบาซึ่งมีความหมายว่าความปิติยินดีของเราอยู่ในเธอ พระเจ้าบอกว่าความปิติยินดีของพระองค์นั้นอยู่ในชนชาติอิสราเอลพระเจ้าทรงพอพระทัยต่อประชากรของพระองค์นะครับยินดีที่จะให้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขา นะครับ ชื่อเดิมคือที่ทิ้งร้าง จะถูกแทนที่ซึ่งแปลว่า แต่งงานแล้วนะครับ คือเจ้าสาวที่แต่งงานแล้ว อิสราเอลเองจะได้รับชื่อใหม่ในกรณีของอิสราเอลเธอแต่งงานกับพระเจ้าแล้วและจะได้รับชื่อใหม่เมื่อเธอคืนดีกับพระองค์ ครับ ในข้อ 6 ครับ ในข้อ 6 นี้ บอกว่าโอ้เยรูซาเล็มเอ๋ยบนกำแพงของท่านนั้น ข้าพเจ้าตั้งพวกคนยามไว้ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนเขาทั้งหลายจะไม่ระงับเสียงเลยพวกท่านคอยเตือนความทรงจำของพระยาเวห์จะต้องไม่หยุดพัก พี่น้องสังเกตประโยคนี้ดีๆนะครับ ใครเป็นคนตั้งคนยาม คนยามหมายถึงอะไรถ้าพี่น้องติดตามพระธรรมอิสยาห์ที่เราพูดกันทุกเช้าเนี่ยพี่น้องจะรู้ว่าคนยามคือ บรรดาผู้นำ บรรดาผู้เผยพระวจนะบรรดากษัตริย์ แล้วบรรดาผู้เผยพระวจนะเหล่านั้นนะครับบอกว่าเขาทั้งหลายจะไม่ระงับเสียงหมายคือเสียงกล่าวโทษ เตือนนะ ชนชาตินี้ ดังนั้น คนที่พูด พี่น้องคิดว่าเป็นใครครับ ใครเป็นคนตั้งผู้เผยพระวจนะ ข้าพเจ้าตั้งพวกคนยามไว้คำว่าข้าพเจ้านั้นหมายถึงตัวพระองค์เองครับ พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ตรัส พระองค์ทรงสัญญาว่าพระองค์จะไม่หยุดพักพระองค์จะทำงานต่อไปจนกว่าพระประสงค์ของพระองค์จะสำเร็จในเยรูซาเล็มครับ สิ่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์ของอิสราเอลเท่านั้นแต่เป็นประโยชน์ของบรรดาประชาชาติด้วยนะครับเพราะว่า ในโลกนี้จะไม่มีความชอบธรรมใดๆจะไม่มีสันติสุขใดๆจนกว่าเยรูซาเล็มจะรับชื่อใหม่ ที่รกร้าง จะแปลว่าจะกลับกลายเป็นว่าแต่งงานแล้วเธอจะกลายเป็นมงกุฎแห่งสง่าราศีของพระเจ้าครับ ต่อมาครับ เมื่อพระเจ้าพระองค์ทรงไม่หยุดนิ่ง เมื่อพระเจ้าทรงตั้งคนงานไว้แล้วคนงานต้องไม่หยุดนิ่งเช่นเดียวกันครับพระเจ้าทรงประทานผู้นำในอดีตที่ผ่านมาปรากฏว่าเป็นผู้นำที่ไม่สัตย์ซื่อ แต่ เมื่อถึงเวลานั้นแล้วนะครับเวลาที่อิสยาห์เขียนในพระธรรมอิสยาห์62เนี่ย นะครับเราพบผู้นำที่สัตย์ซื่อกษัตริย์ที่ดีผู้เผยพระวจนะที่ดีคอยเตือนพระเจ้าด้วยครับเตือนประชากรของพระองค์ด้วยเตือนพระเจ้าว่าไงพระองค์เจ้าข้าอย่าหยุดนะ อย่าหยุดจนกว่าพระสัญญาของพระองค์ที่พระองค์บอกว่าพระองค์จะสถาปนากรุงเยรูซาเล็มนะเพราะนั้นอย่าเพิ่งหยุดครับ ดังนั้นคนที่เป็นคนยาม ไม่เพียงแต่เตือนประชากรพระเจ้าเท่านั้นแต่เตือนนะครับทวงพระสัญญาไปยังพระเจ้าด้วยนะครับนี่เป็นสิ่งที่อิสราเอลเองมีกำลังใจ และรู้ว่า คนทั้งปวงกำลังให้กำลังใจเขา สดุดี122ข้อ6นะครับ บอกว่าผู้ที่อธิษฐานเผื่อเยรูซาเล็มนั้นจะจำเริญนะครับแล้วก็มีการหนุนใจว่าจงอธิษฐานเผื่อสันติภาพในกรุงเยรูซาเล็มด้วย ท่านที่รักครับพระเจ้าทรงสัญญาคนยิวว่าต่อไปนี้นะ ศัตรูของเขาจะไม่มากวาดต้อนพวกเขาไปเป็นเชลยอีกแล้วผลผลิตต่างๆที่เขาปลูกนะเขาจะได้เก็บเกี่ยวอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย และ จะเป็นความมั่งคั่งให้กับชนชาตินี้เขาจะชื่นชมผลงานของเขาในลานพระวิหารของพระองค์นะครับเล็งถึงโลกในฝ่ายวิญญาณในอนาคตข้างหน้า ในยุคที่พันปีที่ครอบครองร่วมกับพระเมสสิยานั้น คนยิวจะนมัสการพระเจ้าที่นั่น นะครับ วันนี้คนยิวยังถูกปิดตาใจอยู่ แต่ข้าพเจ้าเชื่อว่า วันหนึ่งนะครับพระเจ้าจะนำชนชาติอิสราเอลกลับมาหาพระองค์จนได้ครับ นะเมื่อเขา ยังดื้อดึงอยู่ พี่น้องครับเราอธิษฐานเผื่อเขา ครับเผื่ออิสราเอลเพื่อ เขาจะได้กลับมาหาพระเจ้าเขาจะได้ยอมรับพระเยซูคริสต์ในฐานะผู้เป็นพระเมสสิยาพี่น้องครับคำว่าเมสสิยาแปลว่าผู้ถูกเจิม นะครับ พระเยซูเป็นนามของพระเยซูคริสต์นะครับคริสต์แปลว่าผู้ถูกเจิมนะครับพระเมสสิยากับพระคริสต์คือตำแหน่งเดียวกันคือผู้ที่ถูกเจิมหมายถึงใครครับหมายถึงองค์พระเยซูของเรานี่เองครับดังนั้น อิสยาห์ได้พูดถึงผู้ที่ถูกเจิมในอนาคตครับรวมถึงในบทที่62ข้อ10เนี่ยมีการกล่าวถึงทางหลวงอีกแล้วพี่น้อง เพราะว่าตั้งแต่ในบทที่40นะถ้าเราจำได้นะครับ อิสยาห์พูดถึงว่าจงเตรียมมรรคาของพระเจ้าให้ตรงไป นะครับจงเตรียมทางให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ทางหลวงในที่นี้ในยุคของอิสยาห์ นะครับ หมายถึงทางหลวงที่จะนำชนชาติอิสราเอลกลับไปสู่กรุงเยรูซาเล็มแล้วสถาปนากรุงเยรูซาเล็มนั้นเป็น นะครับนครบริสุทธิ์ของพระเจ้าให้ประชากรของพระเจ้านมัสการพระเจ้าที่นั่น นะ และมองไปยังอนาคต อิสยาห์กำลังพูดถึงทางหลวง ที่เตรียมไว้สำหรับพระเมสสิยาจะ มาบังเกิดบนโลกนี้และทำพระราชกิจแห่งการทรงไถ่ของพระองค์บนแผ่นดินโลกครับ ท่านที่รักครับ เมื่อ ผู้ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารร้องจงเตรียมมรรคาแห่งองค์พระเจ้าจงเตรียมหนทางของพระองค์ให้ตรงไปนั่นหมายความว่าถึงใครครับหมายถึงยอห์นผู้ให้บัพติศมาใช่ไหมครับ ท่านที่รักครับเมื่อวันนั้นคนอิสราเอลจะร้องออกว่า พระผู้ช่วยให้รอดของข้าพเจ้ามาถึงแล้ว นะครับ ท่านที่รักครับเมื่อพระเจ้าทรงให้ชื่อใหม่ ขึ้นมาอิสราเอลจะถูกเรียกว่าคนบริสุทธิ์และการไถ่ของพระเจ้า นะครับ และเยรูซาเล็มจะเรียกว่า นครที่ไม่ถูกทิ้งร้างอีกต่อไปครับ ท่านที่รักครับพระเจ้าจะไม่หยุดพักจนกว่าพระประสงค์ของพระองค์จะสำเร็จ ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เราจะเห็นพระลักษณะพระเจ้า พระเจ้าไม่เคยหยุดอะไรจนกว่าพระประสงค์ของพระองค์จะสำเร็จข้าพเจ้าขอย้อนไปนิดนึงครับในพระธรรมปฐมกาล เมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์มนุษย์ทำบาปนะครับและพระเจ้า นะครับบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ว่าพระองค์ทรงเสียพระทัยที่พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้น นะครับพระองค์ทรงเสียพระทัยก็จริงครับ แต่พระองค์ไม่เคยท้อใจ นะครับเมื่อพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ไม่ท้อใจ ดังนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เราก็ไม่ควรท้อใจ เมื่อเรามองไปที่พระเจ้าเราจะมีกำลังใหม่ที่มาจากพระองค์พระองค์บอกว่าพระองค์จะไม่หยุดพักจนกว่าพระประสงค์ของพระองค์จะสำเร็จเราทั้งหลายก็เช่นเดียวกันเราจะไม่หยุดพักจนกว่าพระประสงค์ของพระเจ้าจะสำเร็จในชีวิตของเราครับท่านที่รักครับ ในบทที่63นะครับ อิสยาห์ได้มองไปข้างหน้าครับ และประกาศชัยชนะครั้งใหม่ เมื่ออิสยาห์มองไปข้างหน้าเขาเห็นใครครับเห็นพระเมสสิยา เห็นพระเยซูคริสต์กลับมาในสงครามครั้งสุดท้ายครับหรืออาร์มาเกดดอน ในวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือวันแห่งพระเจ้าอย่างที่อาโมสได้ทำนายไว้นะครับมองไป ในอนาคต แล้วเราจะเห็นพระธรรมวิวรณ์ครับวิวรณ์19นะครับนั่นเป็นวันที่ พระองค์จะเสด็จมาทำสงครามด้วยพระองค์เองครับ และพระธรรมอิสยาห์63นี้พูดถึงชนชาติหนึ่งครับคือเอโดม เอโดมที่นี้เป็นตัวแทนของบรรดาประชาชาติที่เคยกดขี่ข่มเหงคนยิว โบสลาเป็นเมืองหลักเมืองหนึ่งครับที่เมืองนี้ ความหมายคือการรวบรวมองุ่นนะครับ ในบ่อย่ำคือรวบรวมไว้นี่คือเมืองสำคัญ และภาพนี้เป็นภาพของบ่อย่ำองุ่นครับ ซึ่งว่าชื่อของเอโดมเนี่ยแปลว่าแดง และเป็นชื่อเล่นของเอซาวครับ บ่อย่ำองุ่นใน สมัยโบราณนะครับพี่น้องครับเป็นบ่อหินนะครับกวง ครับกลมแล้วก็มีขนาดใหญ่ เวลาจะใช้งานครับคือเอาองุ่นไปใส่ไว้ในหลุมนั้นนะครับแล้วให้ผู้คนนะครับล้างเท้าล้างอะไรให้เรียบร้อยแล้วลงไปย่ำให้น้ำออกมาครับน้ำองุ่นนั้นจะไหลนะครับตามรูในหินนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปในภาชนะ ขณะที่ผู้คนเหยียบย่ำองุ่นนั้นน้ำองุ่นบางส่วนก็จะกระเซ็นใส่เสื้อผ้าของพวกเขาครับ นะก็เป็นภาพของอาภรณ์ของพระเจ้าของเรานะครับที่ถูกย้อมด้วยเลือด ของศัตรูของพระองค์อันเป็นผลแห่งชัยชนะที่อยู่เหนือศัตรูของพระเจ้าด้วย ท่านที่รักครับเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมาบนโลกนี้ ถ้าพี่น้องจำได้เมื่อวานนี้ พระองค์ทรงมาทำไมครับมาประกาศปีแห่งความ โปรดปรานครับ เมื่อพระองค์เสด็จมาครั้งที่สอง นะครับพระองค์มาครั้งแรกประกาศปีแห่งความโปรดปราน แต่เมื่อพระองค์เสด็จมาครั้งที่สองครับ พระองค์ มาในวันแห่งพระเจ้าคือวันแห่งการล้างแค้นของพระเจ้าครับ ศัตรูของพระองค์จะถูกบดขยี้เหมือนองุ่น จะถูกบังคับให้ดื่มเลือดของตนเองจากถ้วยแห่งพระพิโรธของพระเจ้าครับ ภาพเหล่านี้ นะจะเกิดขึ้น ในวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมานะครับ พี่น้องที่รักครับ ในข้อ7ถึงข้อ14จากนั้นผู้เผยพระวจนะพระเจ้ามองย้อนกลับไปสิ่งที่พระเจ้าทรงทำเพื่ออิสราเอล พอเขาเห็นสิ่งที่พระเจ้าทรงทำเพื่ออิสราเอลเขาจะสรรเสริญพระเจ้าจะเห็นถึงความรักความเมตตาของพระเจ้าพระลักษณะแห่งคุณงามความดีนะครับความดีงามของพระเจ้าความเมตตาสงสารที่พระองค์ทรงมอบให้กับชนชาตินี้ครับท่านที่รักครับพระเจ้าพระองค์ทรงระบุความทุกข์ยากของพวก อิสราเอล พระองค์ทรงทำให้ประชากรของพระองค์นะครับ รวมกันเป็นปึกแผ่นทุกวันนี้ คนยิวถามพระเจ้าว่า พระเจ้า พระเจ้าของเราผู้ทรงทำการอัศจรรย์เพื่อประชากรพระองค์ตอนนี้พระองค์ทรงอยู่ที่ไหนทำไมพระองค์ไม่ทรงทำพระราชกิจของพระองค์เพื่อเรา ท่านที่รักครับ เมื่อพระองค์ทรงเงยหน้าขึ้นในขณะที่พระองค์ทรงอยู่ในบ่อย่ำองุ่นนะครับ พระองค์ก็ทรงทำไมฮะ เปิดแขนเสื้อครับซ้ายขวาและพระองค์ก็สำแดงฤทธิ์อำนาจของพระองค์นะครับในพระหัตถ์อันทรงของพระองค์ให้กับชนชาติอิสราเอลได้เห็นครับ ท่านที่รักครับ เพื่อเห็นแก่ชนชาตินี้นะครับเพราะพระเจ้าเป็นพระบิดาของพวกเขาครับพระองค์ จึงถูกวิงวอนให้สำแดงฤทธานุภาพของพระองค์เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงทำในสมัยโบราณดังนั้นนะครับ ผู้เผยพระวจนะจึงเรียกร้องให้พระเจ้าทรงเสด็จลงมาทำฤทธานุภาพ เรียกร้องให้พระองค์ทรงทอดพระเนตรดูประชากรของพระองค์และเรียกร้องให้พระองค์ลงมาทำบางสิ่งบางอย่าง นะครับทำบางสิ่งบางอย่างที่เหนือธรรมชาติให้ชนชาติของพระองค์ได้เห็นว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยังทรงพระชนอยู่ทรงเป็นองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลทรงเป็นองค์อิมมานูเอลที่สถิตอยู่กับเขาตลอดเวลาและเป็นพระเจ้าผู้ทรง ฤทธานุภาพใหญ่ยิ่งสูงสุดเพื่อไม่ให้ประชากรพระเจ้านั้นหันเหใจออกไปจากพระองค์อีกนะครับ ถามว่าแล้วทำไมพระองค์ไม่ทำการอัศจรรย์ให้พวกเขาเห็นนะครับ ในข้อ 4นะครับ64ข้อ4เนี่ย อิสยาห์บอกว่าในโบราณเนี่ยไม่มีใครเคยได้ยินหรือเคย นะครับได้ยินด้วยหูหรือเห็นพระเจ้าสักทีนะครับ เพราะว่าพวกเขาทั้งหลายก็รอคอยพระองค์มาแล้วแต่ว่าไม่เคยเห็นพระองค์สักทีจึงหันใจออกจาก พระเจ้าไปหารูปเคารพไงครับ แต่ถามว่าทำไมพระเจ้าไม่สำแดงพระองค์กับชนชาตินี้ นะครับคำตอบเดียวคือ บาปครับ ความบาปนั้น ทำให้พวกเขาพลาดพระพรพระเจ้าหลายประการทำให้บาปนั้นขวางกั้นระหว่างเขากับพระเจ้าครับ ท่านที่รักครับ อิสราเอลต้องทำยังไง ต้องสารภาพบาปเหมือนกันถ้าเรามีบาปเราต้องสารภาพบาปเราควรสารภาพบาปทุกวันไหมครับ ผมหนุนใจพี่น้องนะครับ สำรวจตัวเองทุกวัน ถ้ามโนธรรมในจิตใจของท่านฟ้องว่าท่านมีบาปสารภาพบาปอย่าเก็บไว้ นะครับเหมือนกันอิสราเอลก็ต้องสารภาพบาปหันกลับจากความอาธรรมมาหาพระเจ้าหากมองดูความชอบธรรมของเรามโนธรรมของเราสกปรก บาป ชีวิตของเราจะเป็นยังไงก็เต็มไปด้วยความบาปใช่ไหมครับ เมื่อชีวิตเต็มไปด้วยความบาปพระองค์จะทำยังไงครับ พี่น้องครับ พระเจ้า จริงๆแล้วพระองค์ทรงมีแผนการของพระองค์สำหรับทำบางสิ่งบางอย่างที่เหนือธรรมชาติต่อประชากรของพระองค์นะครับแต่บาปเองก็ขวางกั้นพระพรเหล่านั้น แล้วถามว่า คนบาปจะมีความหวังอยู่ไหมครับ ก็ต้องตอบว่าโดยพระลักษณะพระเจ้าที่เราอ่านพระคัมภีร์เราจะเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงให้อภัย พระองค์ทรงเป็นช่างปั้นที่มีความอดทนอย่างมาก พระองค์ทรงสามารถชำระและทำให้เรานั้นนะครับเป็นคนใหม่ ท่านที่รักครับ และในบทที่64นะครับในคำอธิษฐานนี้ จบลงด้วยคำถามครับว่าถามว่าทำไมพระเจ้าจึงนิ่งเงียบทำไมพระองค์ทรงปล่อยให้พระวิหารของพระองค์ ถูกทำลายดินแดนบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์นั้นถูกทำลายและคนของพระองค์ต้องถูกกวาดต้อนเป็นเชลยนะครับถูกระเหตุเหเร่ร่อนออกจากบ้านจากเมือง ไปนะครับท่านที่รักครับ พระองค์ไม่ได้ยับยั้งคำตอบ พระองค์ไม่ได้นิ่งเงียบ นะครับ แต่พระองค์มีคำตอบคือในบทที่65และ66ครับท่านที่รักครับ พระเจ้าของเรา เป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระองค์ไม่นิ่งเงียบ นะครับนี่เป็นบทสรุปครับของพระธรรมอิสยาห์บทที่62 63และ64ครับวันพรุ่งนี้เรามาต่อกัน2บทสุดท้ายครับบทที่65และ66ของพระธรรมอิสยาห์ครับ